อ๋อคือก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้อ่ะถูกปะ ไปได้ดีพี่ก็ผ่าตัดไส้ติ่งก่อนดีแล้วก็ค่อยไป สี่วัน มันมีทุกคนนะได้อยู่ตั้งสิบสี่วันเลยด้วยไม่ลอง ไปผ่าออกไหม เอาป่วยได้ปะ ได้ไหม จะได้ค่าข้าวไหม <laughs> ถูกต้อง ถูกต้องจ้าไม่ใช่ได้ได้ค่าคอมไหมเนี่ย ไม่ได้อีดี ก็จะลองลงคลิปดูนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้ก็บิน ไปละหกพันแม่งผมไม่เอานะ ผมไม่เอาก็ได้หรอ
ไม่ต้องถามแม่งเลยของ เหยียบินให้เรียบ